สิบ ดาราสาวไทยมาดเซอร์
อ่า
แล้วก็มีสไตล์
ถ้าให้นึกนึกถึงใคร
โอ้โหนึกถึงใครฮะพลอยหอวังก็ได้เพราะว่าก็มีสไตล์
เอ อ ใช่ไหมส่วนพี่นึกถึงคนนี้เลย
ใครครับ
คุณปามี่เธอเป็นตัวแม่ของสาวมาเซอร์
อืม
มาดูลีลาของเธอกันเห็นไหม การแต่งตัวนี้ทุกคนคุ้นเคย
อืม คือมาแบบแรกๆเลยนะที่เป็นแบบสาวเซอร์นะ
ใช่แล้วก็ไม่เปลี่ยนเลยนะ สไตล์ชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลงเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆอ๋อ
จริงๆเวลาเล่นคอนเสิร์ตต้องถอดรองเท้า แล้วก็เวลาขึ้นเวทีก็ต้องแต่งตัวที่แบบว่าคือเหมือนหลุดมาจากแบบหนังสือแฟชั่น่
ใช แล้ว
แนวเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นแบบแนวย้อนยุควินเทจส่วนใหญ่นั่นคือสไตล์ปามี่เลยนะคะ คนแรกคนนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
ครับผมมาต่อคนที่สองนะที่ผมบอกไปนะถึงพลอยหอวังครับคนนี้ก็เป็นหนึ่งสาวนะฮะที่แบบว่ามีแฟชั่นมีสไตล์เป็นของตัวเองแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์
อ๋อซึ่งแบบว่าไม่ใช่แค่เซอร์อย่างเดียวบางทีก็เปรี้ยวด้วยแล้วเธอเป็นคนแบบตัวเล็กๆอ่ะน่ารักอ่ะดูสิ
อืม ครับ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสาวแบบคนแรกๆเลยนะที่แบบตัดผมสั้นแบบสั้นมากๆในยุคเมื่อก่อนสมัยโดโจซิตี้อะไรแบบเนี้ย
ใช่ถูก ใช่ Project H นะคะตอนนั้นเรียกว่าเปรี้ยวมากๆมาอีกหนึ่งคนค่ะสายป่านอภิญญา
ใช่ ครับ อืม
เธอคนนี้นี่ขอบอกเลยว่าเป็นสาวเซอร์ตัวจริงเพราะรอยสักเต็มไปหมดเลยวันไหนที่เธอไม่ต้องออกงานนะไม่ต้องใส่ชุดราตรีเธอก็จะสบายในลุคเนี้ยเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนขาดขาดและอย่างแฟนคนปัจจุบันเขาอะสักเต็มเลยอะ
ครับ อืม อืม
เนอะแฟนแต่ละคนเขาก็เซอร์ทั้งนั้นเลยอะ
เซอร์ด้วยแล้วก็มีสไตล์ทั้งคู่นะฮะก็คือสายป่านผมเจอตัวจริงบ่อย
อ๋อ
ตามพวกจตุจักรเขาก็ชอบเดินไงสายเซอร์จตุจักรข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ้ออ้ออ้อ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งสาวเซอร์แต่พอแต่งชุดราตรีเล่นหนังอะไรอย่างงี้ก็เออก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
ก็อีกแบบนะ ครับผมมาต่อที่คนที่สี่เลยนะครับนทพนายางกูลนั่นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่มีสไตล์การแต่งตัวสุดแนวนะนอกจากจะเสียงดีแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์นะมุมมองในชีวิตตามแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กอินสตาแกรมที่น้องเขาอัพเนี่ยก็แบบก็เท่นะก็เซอร์เลยนะรูปต่างๆที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เออ ชอบตรงเนี้ยชอบรอยสักรูปประเทศไทยอ่ะเป็นแผนที่ประเทศไทยอยู่ตรงตรงท่อนแขนน่ะเก๋มากสำหรับน้องนทนะคะเนอะแล้วรู้สึกเขาสักเหมือนเหมือนแฟนเขาด้วยอ่ะ
อืม ครับ เหรอเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือนกันเลยเนอะ
อ๋อ
อีกหนึ่งคนค่ะเพชรรัตนารัตน์นะคะคนนี้นี่ถ้าไม่อยู่ในโผนี่ก็แปลกแล้วเพราะทุกอย่างนี่มีสไตล์ไปหมดใน
ครับ
ไอ จี เหมือนกันถ่ายภาพก็เซอร์แต่งตัวก็เซอร์แล้วก็แหวกแนวที่สำคัญนะคะหน้าตาน่ารักด้วยดูแล้วก็ไม่น่าเบื่อเนอะ
ครับ
เนี่ยดูสิชุดนี้อะถ้าเป็นฉันใส่อะคงถามแบบกราฟคงถามพี่หญิงอาบน้ำมาหรือยังเนี่ยเนอะ
<laughs> คือต้องบอกเลยว่านะฮะที่เรามานำเสนอแต่ละคนเนี่ยใส่ชุดอะไรก็ได้จริงๆนะ
จริงค่ะ
คนที่หกครับผม
ค่ะ
นะวีวิโอเลตวอเทียครับ
ใช่เธอโด่งดังจากรายการ The Voice ไงเออเป็นลูกครึ่งนะคะไทยเบลเยียม
อืม
ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นนะพี่จำได้เธอร้องอันเนี่ย Living on the Jet Plane
อ๋อ เพลงที่ตอบรอบ Blind Audition ป่ะฮะ
ใช่ถูก ซึ่งแบบเฮ้ยมันใช่มากมันใช่มากยังเชียร์อยากให้เธอเข้ารอบลึกๆ แต่สุดท้ายโอเคถึงแม้เธอจะไม่ได้รางวัล แต่เธอเป็นศิลปินแล้วนะตอนเนี้ย
อืม
มีซิงเกิลของตัวเองออกมาแล้วอืม
ใช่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 เห็นทำเพลงโฆษณาอะไรด้วยนะฮะ
ใช่ใช่เนาะ
นะโด่งดังมากอ่ะ
ค่ะอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนก็มาจากเวที The Voice เช่นกันนะครับ นั่นก็คืออิงกฤษวิสานีนะฮะ ก็เป็นสาวลูกครึ่งไทยออสเตรียนะฮะจากเวที
ค่ะ
The Voice นะนอกจากพลังเสียงจะสุดยอดแล้วก็มีสไตล์เฉพาะตัวเช่นกัน
อ๋อ ใช่ไหม
ดูจากการแต่งตัวดูจากทรงผมนะฮะ
เคยเจอเขาอะไปงานอะไรอย่างงี้นะใส่เสื้อกล้ามแบบ
อืม ครับ
แบบเสื้อกล้ามรัดรูปธรรมดาตัวหนึ่งแล้วกางเกงยีนขาดๆอะคือดูเปรี้ยวอะมันใช่มาก
อืม
เนาะเป็นผู้หญิงที่มีสไตล์เก๋ๆ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ ดูเลกกิ้งนะก็เป็นแบบลายแบบนะ
เออ โอ้โฮ ใช่ลายอวกาศนะดู
อวกาศใช่ไหม
ถ้าฉันใส่คงเป็นงูหลาม <chuckles> เนาะแบบสุดยอดคือจะบอกเลยนะคนที่จะแต่งตัวเปรี้ยวและแรงได้นะต้องดูหุ่นของตัวเองด้วยนะบางทีไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นอะไรก็หยิบมาใส่ได้
ใช่ ต้องเลือกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ คนนี้ดีกว่ายิปโซ เปลี่ยนชื่อแล้วนะอริกันตา เออคนนี้นี่เซอร์มากขอบอก
อืม
คนนี้เธอจริงๆ
ครับ
แล้วควรจะติดหนึ่งในห้า top ห้าด้วยซ้ำ เพราะว่าทั้งแนวทั้งนิสัย
อืม
แนวทั้งการแต่งตัว และเธอไม่เคยติดแบรนด์เลยนะเออจะชอบใช้ของเก่าวินเทจอะไรแบบนี
ครับ อื้ มนะ
ดูสิ
ดูดีมีสไตล์มาก
อืม ขนาดใส่หมวกฟรุ้งฟริ้งกุ๊กกิ๊กนะ แต่ว่าเธอก็แบบใส่กับแจ็คเก็ตหนังดูสิเห็นไหมก็เก๋
ครับผม มาต่อที่คนต่อไปเลยนะ อันนี้ก็เป็นสาวเซอร์ตัวแม่เหมือนกันนะครับ
ๆโอ้โห ตัวแม่จริงคนนี้
นะพี่ก้อย Saturday Seiko นะครับ ก็เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวจี๊ดมากๆ ตั้งแต่ยุคไหนแล้วยุคโอ้โห
จริง
ตั้งนานมาแล้วก็เป็นคนแรกๆนะ
จะบอกว่าเธออะ ตั้งแต่แบบกระแสวินเทจยังไม่มาเธอก็วินเทจอยู่แล้วอะ
จริงๆนะ ตั้งแต่ตอนวง Saturday Seiko ออกใหม่ๆอ่ะก็แบบเท่แล้วจนตอนนี้นะฮะ
อ๋อ
ก็ยังเท่อยู่ แล้วก็ยังวินเทจอยู่เหมือนเดิม แถมที่สำคัญนะครับ เสื้อผ้าส่วนใหญ่ของเอ่อพี่ก้อยเนี่ยก็จะแบบเป็น ดี ไอ วาย ด้วย ก็คือแบบทำเองประดิษฐ์ประดอย
อ๋อ เพราะฉะนั้นไม่เคยชนจ้ะไม่เคยใส่ซ้ำ
อ่า ไม่มีชนไม่มีซ้ำนะฮะ
เนาะเก๋ๆแต่ถ้าลองคิดอยู่ถ้าไม่ใช่พี่ก้อยใส่แล้วจะเป็นใครใส่เนาะ
อืม
โอ้แต่เขาก็เข้าคู่กันดีกับแฟนเขาเนาะสามีเขาอะใช่ไหมเหมาะกันมากๆอีกหนึ่งคนค่ะสาวคนนี้ยารินดาบุญนาคคือห่างหายไปนานแต่ว่าเซอร์ตัวจริงนะเพราะว่าครั้งแรกที่ออก
ใช่ใช่ใช่
เอ็ม วี มาซิงเกิลแรกผมสีชมพูอะ
อ่าใช่ใช่ผมจำได้
เออแต่ว่าตอนนี้ดูสิสไตล์เธอก็คือเป็นผู้หญิงผมสั้นแต่งตัวธรรมดาแนวแนวมีลูกแล้วนะรู้สึกว่าแบบเป็นแฟนเป็นฝรั่งเนอะถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ อืม
น่ารักมากครอบครัวนี้
เนี่ยเซอร์จริงนะทรงผม
ใช่ไหม
สั้นให้ผู้หญิงตัดทรงอย่างนี้เอาไหมฮะ
ทำไมจะไม่เคยเคยตัดมันแล้วอย่าเออก็โอเคอยู่แต่ว่าแบบมันเขาเรียกว่ายังไงอะผมสั้นมันต้องเซ็ตเยอะกว่าผมยาวนะเชื่อไหม
แล้วเป็นไงฮะ โอเคไหม อ๋อ เออจริงจริง
เหมือนอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
เหมือนผู้ชายใช่ต้องเซ็ตตลอดเวลาดูแลลำบาก
ถูกก็เลยแบบไม่เอาแล้วดีกว่า
เอ้ยดูแลง่ายแต่ว่าต้องเซ็ตทุกวัน
ถูกแล้วมันต้องสระทุกวันด้วยบางทีขี้เกียจไงเออ
มันก็เลยเบื่อ ใช่ใช่